เพื่อนเพื่อนมื้อนี้ยายแอดจะมาจิ้มจุเด้อเนี่ย นี่น้ำพริกยายแอด จิ้มจุ นี่มีทั้งกระเทียมโทนจะผักชีลาวต้นกระเทียม มะเขือเทศ ผักดิบ อืม อึดแนวกินนะอืมกระดูกหมูทอดก็มีเด้อ เดี๋ยวจะมากินกับข้าวเหนียวเนี่ยกำลังหนึ่ง นี่ปลานิ่นทอดน้ำเด้อเพื่อนๆ ก็ยังว่ายายแอดเนี่ย อึดแนวเฮ็ดก็ยังว่าอืมปลาทอด แซ่บๆเพื่อนๆแซ่บขนาดเลยมาแซ่บๆกับยายแอดเด้อ สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ มากินอันนี้ลิ้นมันเด้อลิ้นหมูหมูดิบเลยจ้ะเพื่อนๆมีมีต้นหอม ผักชี มีกระเทียมดอง มีมะเขือเทศเนาะขาดบ่ได้คือยายแอด มีผักกาดอันนี้ น้ำจิ้มเด็ดๆเลย ดันเป็นกระดูกหมูอีกเลยเพื่อนๆข้าวเหนียวยายแอด หนึ่งฮ้อนๆแล้วแล้ว เด้อ เหตุงานตาเช้ามาเนี่ย โอเค ทำเสร็จแล้วก็ต้องให้รางวัลชีวิตกับตัวเอง พ่อใหญ่กินเฟรนช์ฟราย <laughs> พ่อใหญ่กินเฟรนช์ฟรายจ้ะ เด้อจะซุยให้ดูจ้า อืม อืม อืมเจียมดอง เส้นหนึ่งก็ร้อยหนึ่ง แล้วแต่เราเอาราคา อันนี้ร้อยหนึ่งบะราคาบ้านเราเนาะ มันก็บ่แพง ปลาเน่นน่ะสิแพงไงจังหน่อยเจ็ดปอนด์ ประมาณสามร้อยบาทเฮาเนาะมันบ่แม่นน้ำบ่แม่นปลาทะเล ในห้างเขารับมาอีกเที่ยนึง ปลาเน่นต้องกินสดๆจ้ะ ที่เขาเอามาใส่วันจันทร์เขารอวันอาทิตย์จนสิลดแม่นบ่ล่ะ มันสิบ่ค่อยสดบ่แซ่บจ้ะ อืม มื้อนี้ห่างโละเร็ว มื้อนี้บ่กินจ้ะบ่กินบ่กิน บ่กินของเมา อืม มันมีแดดด้วยจ้ะแต่ แต่มัน หอมอยู่จ้ะ แดดยางไปของหันมันหนาว ก็เลยเอาเสื้อมาใส่คลุมจ้ะเพื่อนๆ ใส่สองชั้นเลยเพื่อนๆ พริกดิบยังยังมีอยู่ ผู้ใดบ่กินดิบก็โทษทีเด้อ เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆ บ่ใส่น้ำปลาแดกเด้มัน ปลา กระดูกหมู หมู คือยาย บอกตรงๆไอ้เนื้อวัวยายกินได้อยู่น้อยๆแต่ว่ายายบ่กล้ากินหลายนะ ถ้าไม่หมูกินน้ำ ถ้าไม่หมูกินน้ำยายกินอยู่ ไม่หมู เห็นบ่ ปลา พ่อใหญ่กินบิซินเชฟ ห้าปอนด์ มาแล้ว เผ็ดๆได้เพื่อนๆหูอยู่ว่าเพื่อนๆว่าเผ็ดนะเผ็ดแล้วกินเฮ็ดหยังซื่อซ่าซื่อซ่า มันหูอยู่จ้ะ กระดูกหมูเนี่ยหูว่าเจ้าของบ่มักกินแล้วก็ซื้อซื้อได้เพื่อนๆ เป็นเพราะอิหยังเพราะว่า บ่หมดดอกเด้อสองชิ้น อันนี้มันมันบ่เหนียวเลยอ่ะ
Is this him? So that was my granddad, yes. Is he look famous?
อย่าลืมไป แค่ผักเสียนฝรั่งเอามาจากตู้ ผักเสียนฝรั่งเด้อบ่แม่นผักเสียนบ้านเรา
That is my granddad. Oh, they're terrific, aren't they? Clearly Taylor left top, so they weren't very good at that.
โอ๊ย
It's more of the same, little photographs album.
มันหมดหน้าไปสองเดือนน่ะ แยกเอาเอามา
I've digitised them, so
มาคั่นแล้วก็ใส่ตู้เย็นตู้แข็งไว้จ้ะ
I think people do collect these, you know, and it is a bit of history.
อืม เดี๋ยว อืม ผักชีแหม อั่น จั่งใดจั่งใดมันก็บ่คือบ้านเราแหม อืม ยายว่า มันบ่หอมแหม มันเป็นจั่งใดล่ะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนว่า อยู่ยุโรปอยู่นำกันเพื่อนเพื่อนว่าคือยายแอดบ่ อืม บ่คือกันอีหลีเดะ เนี่ยเบิ่งแหน่
So you couldn't make it a little bit higher. If you put another twenty on the table, I'd take it.
เพื่อนๆแต่ยายกินเร็วบ่ได้เด้อเพื่อนๆ ยายต้องค่อยๆกินจ้ะ
Thank you.
Water caravan, and she's off to her festival. Let's hope she has lots of fun. Glastonbury, here I come.
เอาไปก้อยก็แซ่บ เพราะมันนิ่มลิ้นหมู
Trip down memory lane. Now Michelle's
ลิ้นหมูจ้ะเพื่อนๆ
I brought in an old Transvaal money box. It was actually a memento of a day
ยายกินกินไวน์กินได้อยู่จ้ะแต่ยายกินเบียร์กินไม่ได้จ้ะ
ninety-one. I know
มันพวกเรา
maybe another value card, but
คอบ่แข็ง
hoping that I might get as much as
คอบ่แข็งเลยเฮ็ดให้นอกได้แล้วเพื่อนๆนอก
forty pounds for it.
นอกได้เลย
I think I know what this was. That is not old, in my opinion. You brought a very strange little money box in.
ขนาดป้ายายยังนอกเลยจ้ะ
Yes, it's, uh, it's an item I used to love.
อืม
Um, now I'm really
พอพ่อใหญ่เพิ่นบ่กินเพิ่นเป็นห่วง
Um, it's a memento that I got of a very special day out when I was first seeing uh, the man who became my husband. Uh, but I can't actually <laughs> remember the day out anymore. Right. I can't even remember what it was that we actually were when we had the day out. I remember we ended the day with an argument.
มันเพิ่งบ่ายบ่ายโมง
Why was it
บ่ายสองโมงกว่า
Because I got it when I was very, very young.
และอันยังบ่ทันหมดลูกค้า
I didn't know very much
แล้วไปเฮ็ดต่ออยู่
how the history of
เฮ็ดต่อยามแลง
uh, British rather than that. I know some people can feel very strongly about these sorts of things, and memorabilia from times that weren't attractive in history carry those connotations. This is um, a caricature of Kruger, who was the president of South Africa during the period of the Boer War.
แซ่บ
And in South Africa, rather like uh, Churchill uh,
ถ้าว่าอยู่ดนเพื่อนๆว่าสิกินหยังคือดนแท้ว่าสิว่าเนาะ ก็คือว่าเพื่อนๆเฮ็ดนำกันก็รู้เนาะ
like this
ไอ้
that's why he's depicted like this in
คนมาติดตามบ่เท่าใดนะ
The trouble with these things is that they can be
ชั่วโมง มันครบชั่วโมงสี่ สี่พันชั่วโมงเนาะมันหนัก
I think that the early pieces are about nineteen
ลงไป
and I've seen an early piece
ได้ชั่วโมงแล้ว
this.
คนมาติดตามทีหลังเนาะ
Expect it to start
เอาชั่วโมงก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ
where it's in
เพื่อนๆเฮ็ด YouTube นำกันสิรู้เนาะ
This bottom looks far too new to me.
เพราะว่าเราโฆษณาเขาบางเทื่อโฆษณาเขาไป
Is that
คือของของเพื่อนๆน่ะโฆษณาเขาไป
never would put the white lettering on after the black. It's been done in the reverse way, which is why it's so crude. I don't think, whatever anyone else says, and it's
บ่ได้เมาอิหยังเด้อ
I don't think it's got any age at all. I believe when I bought it that um, somebody had to take it over. It's still a novelty money box.
Um, but I don't think it's it's old. I don't think it's a nineteen hundred piece. I just smell a rat with this one. I'm, I'm going to be really mean and cautious with my offer, and I do apologise.
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปแค่นี้เด้อเพื่อนๆก็เอาไว้คลิป เจอกันคลิปหน้าเด้อ ยายสิกินไปเรื่อยๆจ้ะ เพราะยายเป็นคนกินดน เดี๋ยวโมโมสิว่าเนาะ คืออยู่ดนแดะ แต่ว่า มันกินเร็วบ่ได้จ้ะของพวกนี้ เนาะ
Should we get David?
ว่าสิมาคือมาเห็นหลายแท้บ่บ่เป็นหยังจ้ะ เอาใส่ตู้เย็นได้จ้ะ หมดอยู่ เนาะ มันหมดอยู่จ้ะเพื่อนๆคือยายอยากกิน ถ้าจะกินอันนี้มันก็อยากอันนี้ ตรงนี้ร่วมกันไปเลย เนาะ เนื้อก็มีเลยไปหาแต่เนื้อสดๆนั่น ซื้อมาขีดสองขีดกินต้นเดียวก็ได้เนาะ แต่ยายบ่อยาก บ่อยากก็คือบ่กิน
So, David
วันนี้มีแดดแต่มีลมจ้ะ เนาะ
David, I, I shall take myself
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายอีหลีแล้วจ้ะ
for giving it a